เชี่ยคือในภาพ Google ปัจจุบันมันอัปเดตมาแล้วไงแต่ภาพเก่าที่เขายังไม่อัปเดตคุณผู้ชมคือแม่งชัดมากในมุมมองส่วนตัวผมอันเนี้ยน่าจะหลอนที่สุดแล้วฮะอันเนี้ยเอาไป10 ดาวเลยเว้ยคุณผู้ชม10 ดาวเอาชนะไปเลยครับผม สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอฟพงพิ อันนี้ดูดหลอดฮะดูดหลอดไม่ต้องใจสคบไม่ต้องมาตบหัวกูนะฮะกูแค่การแสดงครับผมนี่ผมดูดหลอดเนี่ย <laughs> มันจะโดนตามตบหัวไหมกูเนี่ยสวัสดีคุณผู้ชมเป็นทางการนะผมวันนี้กับผมเอฟ Pongpitak ครับ และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการที่ยอดวิวไม่เยอะที่หายแม่งพอๆกับหลอนสุดสัปดาห์บางคลิปแม่งแรงกว่าหลอนสุดสัปดาห์กูเองนั่นก็คือรายการเอฟท่องโลกครับผม โอ้โห ไอรายการที่กูตั้งใจทำคิดว่ายอดวิวจะเยอะคนดูแม่งหลักหมื่นไอรายการที่กูไม่คิดมากคิดว่าทำไปแบบเผื่อคั่นเวลาไม่กลายเป็นรายการที่คนดูเยอะแล้วกูต้องจับมาเป็นรายการหลักด้วยเลยไหมครับเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชมกูเป็นบ้าไปหมดแล้วเนี่ย และสำหรับ EP 3 EP นี้เนี่ยต้องขอบอกกันว่าเป็น EP ที่น้องคนหนึ่งได้รวบรวมภาพมาทั้งหมดส่งมาให้ผมแล้วบอกว่าพี่เอฟครับนี่คือภาพที่ถ่ายจาก Google Earth ได้ผมไม่อาจส่งพิกัดให้ได้แต่ผมส่งภาพนี้มาให้และอยากให้พี่ดูครับและวิเคราะห์ว่ามันใช่หรือเปล่าครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะลองทำได้แล้วคนน่าจะสนใจพอสมควรเลยแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะน้อยใจเฮ้ยพี่ EP 1ก็บอกว่าจะเอาพิกัดของคนดู EP 2ก็บอกว่าจะเอาของคนดูมาเปิดนู่นนี่นั่น EP หน้าผมจัดให้เลยใครที่อยากมีพิกัดแปลกๆบนโลกเราหรืออะไรก็แล้วแต่ก็แปะไว้ใต้คอมเมนต์นี้และบอกผมเลยครับว่ามันน่าสนใจแค่ไหนครับผมเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปเราด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม วันนี้คืออะไรวะเนี่ยโอ๊ยเจ็บคอ โอเคคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูกันทีละภาพกันเลยนะครับน้องๆหนูๆพี่เอฟครับภาพแรกนี้คือไดโนเสาร์ยุคโบราณที่มีชื่อว่าแทนนิโซเฟรียที่เขาว่ากันว่าอยู่ในยุคไทรแอคซิกมีรูปร่างคล้ายกับเนสซีถูกถ่ายได้ที่ Google Earth ครับอ่ะมาดูภาพกันอ๋อรู้สึกว่าที่นี่น่าจะเป็นมอนทาลโตมารีนาโอเคเขาส่งมา2ภาพนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ยผมมีความคิดดีๆแล้วคุณผู้ชมคือน้องเขาส่งภาพมาน่าจะมีสถานที่ที่ใกล้เคียงงั้นเดี๋ยวเราดูจากภาพที่น้องเขาส่งมาเราบุกกันไปดูจริงๆเลยดีกว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะสถานที่นี้นั่นก็คือมอนทอลโต นี่ไงเจอแล้วที่อิตาลีคุณผู้ชมว้าวเขาบอกว่าพื้นที่ที่เขาเห็นเนี่ยน่าจะเป็นบริเวณนี้หรือเปล่าหุยคุณผู้ชมมันไม่เห็นนะสิเฮ้ยมันโอ้โหคุณผู้ชมมันซ่าไปหมดเลยอะเฮ้ยแต่แปลกนะบางจุดก็ไม่ซ่าแต่ทำไมบริเวณนี้มันถึงซ่าเดี๋ยวเราลองเทียบภาพกันหน่อยนะคุณผู้ชมอุ้ย เนี่ยคุณผู้ชมมันคือจุดเดียวกันเลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะหรือว่าซูมแน่นไปกูเขาเซ็นเซอร์หมดเลยอะจะบอกว่าเซ็นเซอร์ก็ไม่เชิงแต่มันไม่เห็นอะไรเลยอะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ในภาพที่น้องเขาส่งมาดีกว่านะฮะ แทนนี่โซเฟียมันเป็นรูปร่างยังไงอะอ๋อ เป็นสัตว์คอยาวยุคดึกดำบรรพ์จะบอกว่าเป็นเนสซีมันก็ไม่ใช่นะแต่มันก็คล้ายๆอยู่นะคุณผู้ชมอู้ตัวใหญ่กว่าคนเราเยอะมากเลยฮะโอ้เป็นสัตว์เลื้อยคลานยุคดึกดำบรรพ์ในไทรแอคซิกนะคุณผู้ชมเดี๋ยวแล้วทำไมกูเปิดมามีภาพแม่งกันอยู่เนี่ย <laughs> คุณผู้ชมคือเป็นสัตว์คอยาวในภาพก็เห็นแต่ถ้าให้ผมวิเคราะห์ทำไมผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนงูยักษ์มากกว่าวะแต่จริงๆถ้าสมมุติว่าไอ้จุดขาวๆเนี่ยเป็นเรือกูบอกเลยนะว่าอุ้ยขนลุกนะถ้าแบบถ่ายรูปมาจาก Google Earth อะแล้วแบบเราขับเรือมาแล้วแบบมีอะไรอยู่ใต้ท้องทะเลแล้วแบบเฮ้ยเหมือนงูยักษ์อะเฮ้ยขนลุกอีสัตว์เฮ้ยแต่จะบอกเป็นงูก็ไม่เชิงตรงเนี้ยอ่ะอันนี้เป็นคอใช่ป่ะและเนี่ยเป็นขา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 และนี่เป็นหางโอ้ยน่ากลัวโอ้ยน่ากลัวไม่กล้าลงเรือเลยอ่ะนี่คือหนึ่งเหตุผลนะที่ผมแบบไม่กล้าไปทะเลบ่อยมากเพราะผมไม่รู้ว่าแบบใต้ตีนเราแม่งจะมีอะไรอยู่ถ้าเราลงทะเลไปคุณผู้ชมนึกภาพออกปะก็เป็นไปได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้เช่นกันถ้าในมุมมองผม 50-50 มันอาจจะเป็นรอยน้ำรอยคลื่นหรือรอยเรือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันว่ายน้ำเร็วแล้วเกิดเป็นคลื่นน้ำก็ได้แต่ถ้ามองเป็นสัตว์ประหลาดมันก็มองได้เหมือนกันก็ขนลุกขนพองอยู่คุณผู้ชมอ่ะโอเคอันแรกเต็ม10ดาวเอาไปสัก7ดาวแล้วกันนะแปลตัวที่2ที่น้องเขาจัดการมาเลยครับพี่เอฟครับนี่คือภาพปูยักษ์ที่อยู่ที่ประเทศอินเดียครับซึ่งปกติปูประเภทนี้จะอยู่ที่แคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกาเพียงเท่านั้นครับปูแดงอีที่อินเดียเหรออ๋อ ไอปูพวกนี้ที่มันอยู่ในสหรัฐนี่เอาแล้วมันไปโผล่อินเดียได้ไงอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยแล้วกันนะฮะอันนี้ที่วิสักปักนำเหรอเอาวิสักปักนำโอเคอ่ะวิสักปักนำนะ เฮ้ยบ้านะเฮ้ยมันคือปูจริงๆเหรอเฮ้ยมันใหญ่มากเลยนะอันนี้คือใหญ่แบบเหมือนพื้นที่ใหญ่ๆพื้นที่หนึ่งเลยอะเฮ้ยมันใหญ่มันภาพตัดต่อหรือเปล่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมลอง search ดูก่อนผมอยากให้ Google Earth แม่งเห็นมากเลยอะไม่รู้มันอัปเดตไปหรือยังอะโอ้ยคุณผู้ชมทำไม Google Earth อัปเดตใหม่แล้วตรงนี้มันหายไปหมดเลยอะผมไม่สามารถเห็นอะไรได้เลยอะเฮ้ยมันไม่เห็นเลยแต่ภาพที่น้องเขาส่งมาคือชัดมากเลยนะแล้วเขาบอกอีกด้วยว่าภาพเนี้ยถึงขนาดที่ออกข่าวใหญ่โตเลย World Biggest Crab Found on Google Earth ฮะขนลุกเลยคุณผู้ชม ใช้ได้นะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมบอกนะว่าพวกสัตว์ที่อยู่ใต้ท้องทะเลคือมันมีหลายๆอย่างที่เรายังไม่ค้นพบอะถ้าถามในมุมมองส่วนตัวของผมเหรอเชื่อแต่มันเหมือนปูมากเลยนะคุณผู้ชมน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวตรงนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงลองแท็กเวลาบอกผมหน่อยแล้วกันนะครับไปตัวต่อไปกันเลยครับต่อมาอันดับที่3ครับเป็นฉลามยักษ์ที่เขาว่ากันว่าน่าจะเป็นเมกาโลดอนที่ยังมีชีวิตหลงเหลืออยู่บนโลกนั่นเองเมกาโลดอนเลยเหรอเอ๊ภาพนี้ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนนะโอ้ ขนาดความยาวเนี่ยหุยมันใหญ่มากเลยนะเฮ้ยแต่มันลายฉลามชัดมากเลยนะคุณผู้ชมหุยเป็นไปได้นะเนี่ยโอ้ไม่สามารถบอกได้จริงๆว่ะแต่ผมพูดเลยนะว่าสัตว์ที่แบบอาจจะหลงเหลืออยู่ในโลกเราอ่ะเป็นไปได้มีอยู่ 2-3 ประเภทนั่นก็คือฉลามยักษ์กับปลาหมึกยักษ์เว้ยเนสซีอ่ะผมยัง 50-50 แต่ฉลามยักษ์กับปลาหมึกยักษ์อ่ะเป็นไปได้สูงว่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่บนโลกฮะอ่ะตัวต่อไปเลยครับเป็นฉลามเมกาโลดอนเหมือนกันแต่ตัวนี้โผล่ที่ออสเตรเลียที่ชายหาดโคเวเล่ชายหาดโคเวเล่เหรออ่ะไหนดูภาพสิเอาเมืองซิดนีย์เฮ้ยอุ้ยมันใหญ่กว่าเมืองซิดนีย์ไงเนี่ยเดี๋ยวซิดนีย์เดี๋ยวลองไปดูดิบืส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 โอ้ยผมว่าหลายๆคนคงจะชอบฉากเนี้ยฉากที่มันหมุนไปอ่ะอุ้ยไม่เห็นแล้วว่าน่าจะบริเวณนี้แถวแถวนี้อุ้ยแต่ถ้าดูจากตรงนี้มันอาจจะเป็นแนวภูเขาใต้น้ำก็ได้นะไม่รู้เลยอะคุณผู้ชมแต่ปัจจุบันไม่เห็นแล้วนะฮะไม่แน่ใจว่า Google Earth เขามีการปรับอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชมคิดว่ายังไงอะลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะในมุมมองส่วนตัวผมมองว่าถ้าเขาอัปเดตอะแล้วมันก็มีสิทธิ์หายไปได้แต่มันจะชัดขนาดนี้เลยเหรอวะความน่ากลัวเนี่ยผมให้8เลยนะแต่ถามว่าความเป็นไปได้ผมให้ 50-50 ละกันคุณผู้ชมไปอันต่อไปเลยฮะอันดับที่5เป็นฉลามเหมือนกันชื่อว่า Shark Oil ที่ท่าเรืออันเบิร์กครับผมอุ้ย ถ้าเทียบสเกลเนี่ยก็ใหญ่เท่ากับเรือยอชต์เลยนะแต่ด้วยลักษณะที่มันเพี้ยนแล้วมันแปลกมันเหมือนฉลามอะไรสักอย่างหรือเป็นปลาแต่ถามว่าตัวใหญ่ไหมก็เท่ากับเรือยอชต์ใหญ่ๆลำหนึ่งแต่เนี้ยสมจริงพอสมควรนะแล้วมันค่อนข้างสมเหตุสมผลพอสมควรเลยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปแต่มันก็ไม่ได้เล็กกับคุณผู้ชมก็น่ากลัวว่ะแต่ถ้าเกิดเราคิดไปอีกขั้นหนึ่งถ้ามันไม่ใช่ทั้งฉลามถ้ามันไม่ใช่ทั้งเมกาโลดอนแต่มันเป็นอย่างอื่นล่ะที่น่ากลัวสัตว์อ่ะอันนี้เอาไว้ 8.5 กะโหลกเลยฮะไปอันดับที่6ครับอันนี้เขาบอกว่าเป็นเนสซีปริศนาที่ริเวอร์เทครับหรือว่าแม่น้ำเทนั่นเองไม่แน่ใจแฮะว่าใช่หรือเปล่าแต่ความรู้สึกส่วนตัวน่าจะเป็นดำๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในของจริงกันว่าจะยังเห็นอยู่หรือเปล่านี่ไงแม่น้ำริเวอร์เทบึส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 โอ้โหคุณผู้ชมทั้งเส้นเลยคุณผู้ชมตรงนี้ผมจะหายังไงเจอวะเนี่ยแต่ถ้าเรามองจากจุดแล้วเนี่ยก็ผมมองว่ามันอาจจะเป็นสัตว์น้ำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่จะบอกว่าเป็นเนสซีมันก็ยังไม่ค่อยชัดเพราะรูปที่เขาส่งมามันมีรูปเดียวอันนี้ผมให้คะแนนและความหลอนไม่ได้จริงๆว่ะไปต่อไปเลยครับอันดับที่7ครับปลาบอโลยักษ์ครับที่อิสโบเหรอผมอ่านถูกว่าอิสบอท่าน้ำอิสบอ EASTBOURNE เฮ้ยมึงชัดไปปะเนี่ยเอ้ยอันนี้เหมือนตัดต่ออะแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้เป็นจริงไม่ใหญ่เท่าท่าเรือนี่แม่งเขมือบท่าเรือหายเลยนะคุณผู้ชมคือปลาบอโร่เนี่ยมันเป็นปลาที่แบบเป็นปลาที่อยู่ใต้น้ำที่ติดกับดินอะแล้วคอยแบบว่าตะคุบเหยื่อแบบพึบขึ้นมาอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะฮะว่าวัฏจักรการหาอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบอยู่ใต้ทรายแล้วก็รอให้สัตว์น้ำเล็กๆน้อยๆผ่านมาแล้วก็เขมือบอะไรอย่างเงี้ยภาพมันชัดเกินไปหน่อยไหมผมรู้สึกว่ามันเหมือนภาพตัดต่อเลยว่ะแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงนี่เขมือบท่าเรือหายเลยนะคุณผู้ชมถ้าเอาความน่ากลัวนี้ผมให้สัก6แล้วกันมันดูเหมือนความตัดต่อซะมากกว่าไปอันต่อไปเลยฮะอันดับที่8ครับเนสซีครับผมอันนี้ภาพนี้ผมเคยเห็นแล้วภาพนี้เนี่ยหลายๆคนก็มองว่ามันเป็นเนสซีแต่หลายๆคนก็มองว่าเจ้าอันเนี้ยมันคือเรือเว้ยแต่ถ้าเรามองในอีกลักษณะ หนึ่งที่แบบตามความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับหรือว่าสัตว์ปริศนาเนี่ยผมไม่ได้มองตัวเนี้ยว่าเป็นเนสซีนะแต่ผมมองตัวเนี้ยว่าเป็น octopus หรือว่าปลาหมึกยักษ์นะเว้ยก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนแต่ในมุมมองผมอะเนี่ยลองมาดูเทียบอีกภาพหนึ่งมันคล้ายๆกับเรือมากกว่าแต่ภาพแรกมันคล้ายๆกับปลาหมึกนะแต่ถามว่าภาพแรกเนี่ยที่เป็นภาพเนี้ยมันเป็นอะไรเป็นได้ทั้งเรือเป็นได้ทั้งเนสซีแต่ในมุมมองผมน่าจะเป็นปลาหมึกยักษ์ครับอันนี้ความน่ากลัวผมให้สัก7ละกันนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งผมเคยหาข้อมูลมาแล้วก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่เราก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ไงว่ามันคืออะไรนะฮะไปอันดับที่9ครับวาฬสีน้ำเงินยาวเทียบเท่ากับรถ3คันที่ทะเลออสเตรเลียโอ้โหรถ3คันนี่คือรถเมล์ใช่ไหมเขาเขียนว่ารถเมล์3คันนะคุณผู้ชมอุ้ยเชี่ยปลาวาฬเท่ากับเกาะหนึ่งเกาะเลยเนี่ยใหญ่กว่าเกาะหนึ่งเกาะด้วยอุ้ยมันใหญ่มากเลยนะแต่ถ้าเกิดเรามองว่ามันไม่ใช่ปลาวาฬมันจะเป็นอะไรได้แต่น่ากลัวน่ากลัวนี้ถ้ามันโผล่มาจริงว่าก็ใหญ่น่าจะเป็นปลาวาฬที่น่าจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าปกติวาฬสีน้ำเงินก็เป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่แล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าสถิติเขาใหญ่ที่สุดณปัจจุบันเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดอันนี้โผล่มาแล้วเป็นวาฬจริงๆนะอันนี้ทำลายสถิติแน่นอนครับอันดับต่อไปเลยครับอันดับที่10ครับจระเข้ที่ดูไบครับจระเข้ยักษ์เหรอ อันนี้ความรู้สึกกูอะเหมือนไอ้ปลาบอโล่เลย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะจริงหรือเปล่าแต่คือภาพที่เขาถ่ายมามันผมว่ามันไม่หลอนนะอันเนี้ยในมุมมองผมให้2ดาวเลยนะอันนี้แม่งหนักกว่าปลาบอโล่นะคุณผู้ชมไม่รู้สิมันแบบมันมีรอยน้ำกระเด็นมันเหมือนเอาภาพอื่นมาแปะอันนี้ไม่หลอนผมไม่ให้ผ่านคุณผู้ชมแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตำแหน่งปาล์มบีตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนะแต่ถ้ามันใหญ่ขนาดนี้จริงๆก็แดกคนยับอ่ะ <laughs> อ่ะอันต่อไปเลยคุณผู้ชมอันดับที่11ปลาหมึกยักษ์ที่เกาะ阿拉สก้าครับเชี่ย เฮ้ยคุณผู้ชมองค์ประกอบแม่งคือปลาหมึกยักษ์เลยเว้ยแล้วผมจะบอกว่าพวกเกาะที่แบบว่าอยู่ห่างไกลความเจริญแบบเกาะกลางทะเลลึกๆเลยอย่างเงี้ยมันมีสิทธิ์เป็นไปได้สูงเลยนะเว้ยคือในภาพ Google ปัจจุบันมันอัปเดตมาแล้วไงแต่ภาพเก่าที่เขายังไม่อัปเดตคุณผู้ชมคือแม่งชัดมากแม่งชัดแบบผมขนลุกเลยอะจะบอกว่ามันเป็นภาพตัดต่อในมุมมองผม มันองค์ประกอบมันไม่เหมือนภาพตัดต่อองค์ประกอบมันเหมือนแบบถ้าไม่ได้มองปลาหมึกนะมันเหมือนสันหินอันเนี้ยแล้วแบบน้ำมันตีแต่น้ำมันต้องตีเข้าอย่างนี้มันก็ต้องสันมันก็ต้องไปมุมเดียวกันดิแต่สันอันเนี้ยมันแบบมันเหมือนลูกกระตาปลาหมึกแล้วมันมีแบบตัวปลาหมึกอยู่ข้างบนโอ้ยขนลุกซู่เลยคุณผู้ชม หุยในมุมมองส่วนตัวผมอันเนี้ยน่าจะหลอนที่สุดแล้วฮะและอันสุดท้ายครับเนสซีที่สกอตแลนด์ครับโอ้โห ชัดไปไหมเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นคลีบอันนี้เป็นหัวและดูจากขนาดที่เทียบแล้ววูฟแลนด์เนี่ยก็น่าจะห่างไกลความเจริญน่าจะ search หาน่าจะไม่เจอเหมือนกันฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราลองซูมเข้าไปที่ภาพที่น้องเขาส่งมาก็50-50อะมันใหญ่เกินไปเนสซีมันไม่น่าใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมอันนี้ไม่ค่อยหลอนเท่าไหร่แต่เมื่อกี้อันเมื่อกี้เลยอ่ะอันเมื่อกี้ขอขึ้นภาพไปดูนิดนึงคุณผู้ชมอันเนี้ยเอาไป10ดาวเลยเว้ยคุณผู้ชม10ดาวเอาชนะไปเลยครับผม และนี่นะครับก็คือ 12 ภาพทั้งหมดที่น้องเขาเตรียมมาที่ถ่ายได้จาก Google Earth นะ ก็ search ไปใน Google Earth ในปัจจุบันที่มันมีการอัปเดตแล้วไม่มีนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาปิดบังหรือเปล่า หรือเขาได้อัปเดตแล้วหายไปแล้วอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ในมุมมองส่วนตัวผมมันก็มีภาพที่น่าเชื่อ แล้วก็ภาพที่ไม่น่าเชื่ออยู่เยอะ แต่อันเนี้ยภาพเนี้ยน่าจะชัดที่สุดเลย ผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นปลาหมึกยักษ์ฮะเอาเป็นว่าแต่ละคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับคิดว่าภาพไหนเป็นภาพจริง ภาพไหนเป็นภาพปลอม คิดว่าสัตว์ยักษ์ชนิดไหนน่าจะยังมีชีวิตอยู่บนโลก ลองแท็กเวลาและบอกผมไว้ใต้คอมเมนต์นี้หน่อยแล้วกันนะครับ และอย่าลืมว่าถ้าเกิดท่านที่ชอบคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา และเจอกันสำหรับสัปดาห์ถัดไปในเอฟท่องโลก ใครมีพิกัดอะไรแปลกแปะไว้ใต้คลิปนี้ ขอเป็นพิกัด หรือจะเป็นรหัสพิกัดก็ลองแปะไว้ได้นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมเอฟ Pongpitak ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ ปู